สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตนะคะว่า Energy ของชาวสิงห์ในช่วงตุลาคมจะเป็นยังไงกันบ้าง Energy ชาวสิงห์นะคะ Nine of Swords Two of Wands Four of Pentacles Seven of Pentacles และ Queen of Pentacles นะคะ เอาล่ะสำหรับชาวสิงห์นะคะ ในช่วงตุลาคมอาจจะยังมีเอ่อ energy ของความ เครียดนะคะ หรือว่าคิดมากวิตกกังวลอะไรพวกนี้เนาะ มีในเรื่องของ เราอาจจะยังมีความรู้สึกว่า เรามีเอ่อ เส้นทางนะคะที่อยากจะเลือกนะคะ ระหว่างสิ่งสองสิ่งนะ หรือว่าสองการตัดสินใจก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเลือกว่าเออเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆของคุณคืออะไรนะคะ Four of Pentacles คุณยังอยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ คุณยังมีความรู้สึกว่ายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังไม่อยากปล่อยมันไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าอาจจะเนื่องจากรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันลึกๆที่อยู่ในใจของคุณนั่นเอง คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับคุณนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกคุณอาจจะแบบ แสดงออกในลักษณะที่ว่า no สน no care ก็ได้นะคะ อาจจะแบบไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้เนาะ เพื่อแบบ ไม่อยากที่จะต้องมานั่งเครียดนั่งทุกข์ใจอะไรมากมายกับตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของชาวสิงห์ ต่อไปเราลองไปดูนะคะว่า energy ของเขาคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้น Five of Wands Eight of Swords Six of Pentacles Ten of Pentacles และ Six of Swords นะคะ ในช่วงหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าเขารู้สึกสับสนวุ่นวายในหัวใจตัวเองมากๆนะคะ แล้วอาจจะมีเรื่องราวของ ประเด็นนะคะ ที่อาจจะมีความขัดแย้งกับคุณเนาะ มันอาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไร แล้วก็บานปลายใหญ่โต แล้วเขามีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นปัญหาที่ยังหาทางแก้ไขไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกอึดอัด นะคะ ที่จะพูดจากันหรืออะไรแบบนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอกับปัญหานั่นเองนะคะ แล้วก็เอิ่ม เขา แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันกับตรงนี้เนาะเพราะว่าเขายังมีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะมีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะชาวสิงห์อยากที่จะเป็นครอบครัวอบอุ่นมั่นคงหรือว่าเคยวางอนาคตไกลๆร่วมกันอะไรแบบนั้นนะคะว่าอยากที่จะ มีการอะไรล่ะการคอมมิตเมนต์การผูกความผูกพันกันนะคะสิบเหรียญเนี่ยก็คือความมั่นคงมากๆกับความรักนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเอาตัวถอยห่างจากคุณออกไปนะคะด้วยปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรืออะไรที่มันดูน่าอึดอัดเขาก็เลยแบบว่าเอออาจจะ ขอเวลานะคะที่จะมีเวลาส่วนตัวสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขาจะดูนิ่งเงียบหรือว่าห่างหายจากคุณไปช่วงหนึ่งหรือว่าพักหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทีนี้เราลองไปดูนะคะสถานการณ์และแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะเราเห็นในเรื่องของความนิ่งเงียบจากฝ่ายเขานะคะ The Hermit คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวกันนั่นเอง แล้วก็ความมีอีโก้นะคะ ของใครบางคนนะคะแต่มี energy ของความคิดถึงมากๆนะคะทั้งสองคนมีความรู้สึกว่าคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะอีกคนหนึ่งก็คือ เอ่อคิดถึงมากๆแต่ว่าในช่วงที่ห่างกันหรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะเพราะว่ามีความเงียบเข้ามาแน่นอนนะคะในช่วงเดือนตุลาคมจะมีช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะต้องพักนิ่งพักเบรกกันไปนะคะแล้ว คนหนึ่งจะ อาจจะไปแบบหันเหความสนใจของตัวเองนะคะ อาจจะไปทำงานหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะหรือว่าเอาเอางานมาทำเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า หมกมุ่นอยู่กับ เรื่องของการงานการเงินนะคะเพื่อที่จะลืมๆเข้าไปนั่นเอง <coughs> นะคะในขณะที่อีกคนหนึ่งนะคะก็คิดถึงมากเช่นกันแต่อีกคนหนึ่งนี้ฟอร์มจัดมากๆแล้วก็อีโก้สูงมากๆเลยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวเมษนั่นเองนะคะ The Emperor เอ่อเขา เขาแอบมองคุณนะคะแอบมองคุณอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรสนอกสนใจโดยที่คุณไม่รู้เลยสักนิดนึงว่าเขาอ่ะสนใจคุณด้วยเหรอหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ แอบคิดถึงอยู่นะคะเพียงแต่ฟอร์มเยอะแล้วก็จะไม่แสดงออกนะคะหรือว่า ไม่ได้ take action อะไรในช่วงที่เงียบไปนั่นเองนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของอดีตที่เป็นปัญหาต่อกันในเรื่องของการสื่อสารนะคะบางคนอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของการ การติดขัดในเรื่องของการสื่อสารก็ได้นะหรือว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจผิดกันไปคนละเรื่องราวอะไรแบบนั้นนะคะแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกถึงความอึดอัดแล้วก็เลยอยากที่จะตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะว่าเออจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแต่โดยในใจลึกๆคุณคุณรู้ดีนะคะว่า คุณสองคนต่างรักกันนะคะนี่คือไพ่ The Lover นั่นเองนะคะก็เป็นความรักที่เหมือนกับเป็นบุพเพสันนิวาสอะ ที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันดูรู้สึกเหมือนแบบตัดขาดกันยากอะไรแบบนั้น อาจจะเคยแบบมีปัญหากันหลายครั้งแล้วก็ตัดกันไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้เนาะหนึ่งในปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของใครสักคนหนึ่ง มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาอะไรแบบนั้นนะคะ หรือมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่จะต้องให้เลือก ระหว่างความรักกับอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงที่นิ่งเงียบต่างคนต่างก็คงจะรู้สึกเซ็ง นะคะ รู้สึกว่าหงุดหงิดอะไรแบบนี้คุณอาจจะมี การแบบผลัดกันงอนผลัดกันง้อในช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ก็คืออีกคนนึงเข้าไปง้อแล้วอีกคนนึงก็ทำเป็นไม่สนใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ตัวเราก็ ฝังตัวอยู่กับอดีตนะคะ คือเหมือนกับแบบว่า ภายนอกเราอาจจะแบบ ไม่ได้สนใจคนคนนี้อะไรเงี้ยนะคะ แสดงถึงความไม่สนใจ แต่ว่าในใจอ่ะ จะให้หาใครมาแทนที่สักคนหนึ่งก็ดูแบบ ไม่เปิดใจนะคะ ก็คือแบบไม่มีใครสามารถแทนที่คนคนนั้นได้ นะคะ ทั้งตัวเราและตัวเขานะคะ มีความรู้สึกว่าคนนู้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้ อาจจะลองพยายามเปิดใจแล้ว แต่ว่ามันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนที่จะ มาทำให้หัวใจของเรานะคะ ใจเต้นแรงหรือว่าเบิกบานเท่ากับคนคนนั้น แล้วเขาก็คิดเช่นกันกับคุณนั่นเอง ในช่วงที่มีการเงียบนิ่งนะคะ จู่ๆก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่จะต้องเปิดประเด็นนะคะ มีการสื่อสารเข้ามานะ คนที่เปิดประเด็นเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของ ฝ่ายเขานะคะ ที่แบบจู่ๆก็เพราะว่ามันมีไพ่ของการที่รู้สึกแปลกใจนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ Page of Cups เป็นข้อความที่สื่อสารเข้ามาอาจจะเป็น ข้อความนะคะ เป็น text นะ หรือว่าเป็นการพูดคุยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเริ่มตั้งแต่ ค่อยๆมาทีละเล็กละน้อยอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นการทักทายเข้ามาอะไรแบบนั้น แต่มันก็เป็นการแบบสื่อสารที่ทำให้หัวใจของเรานะคะพองฟูได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบก็รู้สึกแฮปปี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับแปดไม้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ได้คาดคิดเหมือนกันเนี่ยสองอันเนี้ยนะคะ แปดไม้กับ Page of Cups เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะ ให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย ติดต่อเรามานะคะ ในลักษณะของไพ่แบบเนี้ย ถ้าคุณมัวแต่ตั้งตารอคอยมองโทรศัพท์ว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความมาเมื่อไหร่เขาจะโทรมาจะไม่เกิดนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อแบบคุณไม่ได้สนใจหรือว่าคุณปล่อยวางไปแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ จู่ๆก็จะโผล่เข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนั่นเองเนาะก็ยังเห็น energy ของคุณที่ยังมีความรักอย่างเปี่ยมล้นนะคะ นี่คือ King of Cups นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ก็ดูเหมือนว่าเขาก็ยังมีหัวใจที่ มีคุณอยู่ในนั้นนั่นเองนะคะ อาจจะทำ นิ่งๆเฉยๆ หรือว่ามองดูยากว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไงกันแน่นะคะ ส่วนตัวคุณก็ยังแอบรอเขา แต่ก็ยังไว้ฟอร์มอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่ก็ คือมันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน อย่างเช่นในเรื่องของท่าทีนะคะ หรือว่าความ การกระทำอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอะไรล่ะ นิสัยใจคอที่แบบว่าอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ คือหมายถึง จากที่เคยมีอีโก้จัดๆนะ ก็ละวางอีโก้ลงไปได้นะคะ แล้วก็เลยหันกลับมาที่จะโอเค เป็นฝ่ายที่จะพูดคุยสื่อสารกลับมานั่นเองนะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือใน energy เหตุการณ์นั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปจะไปดู ข้อความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรที่ ไม่ได้บอกนะคะ มีข้อความอะไรในใจของเขาคนนั้นที่อยากจะบอกกับชาวสิงห์ I never invest deep feeling for anyone because I don't want to get hurt คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าเออทำไมดูเขาไม่ค่อยลงทุนหรือว่าดูเขาไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไร เรามองไม่ออกว่าเขารู้สึกยังไงกับความรักหรือไม่ค่อยลงทุนลงแรงอะไรกับความรัก อันนั้นเป็นเพราะนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะเสียใจนะ เขาอาจจะเคยแบบ เอ่อเสียใจกับเรื่องของความรักมาก็ได้นะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเออถ้าเราทุ่มเทกับความรักมากไป เราก็คงจะเสียใจกลับมาอะไรแบบนั้น I secretly admire you แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ ก็คือ เขา แอบชื่นชมนะคะ แอบชอบคุณมากๆเลยทีเดียว My heart has been revealed I can't hide it anymore นะคะ ก็คือ เขาอะ มีความอะไรล่ะ ความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจเขามากๆเลยนะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ เก็บซ่อนไว้ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วเขาก็ ไม่อยากที่จะปิดซ่อนมันอีกต่อไปแล้วนะคะ อยากจะเปิดให้คุณรู้นะว่าเขารู้สึกยังไงนั่นเอง I'm planning to return soon เนี่ยเลยก็คือการที่เขานิ่งเงียบหายนะคะ ไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้ เขาวางแผนนะที่จะกลับมาในเร็วๆนี้นั่นเอง ใครที่รอคนรักเก่ากลับมานะคะ ในเร็วนี้นะ คุณจะได้รับข่าวดี My inner child feel insecure and not good enough คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยเชื่อใจนะคะ ในเรื่องของความรัก มีความรู้สึกความรักมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเขา เช่นกลัวคนรักจะ นอกใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยดีพอสำหรับความรักในครั้งนี้นั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เราจะไปดูนะคะว่าความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร เขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจไหมนะคะ I wish I could take back my words เขาเคยพูดไม่ค่อยดีกับคุณนะคะคำบางคำถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะเออถอนคำพูดนั้นนะคะ เขาน่าจะรู้สึกเสียใจเหมือนกันกับสิ่งที่เขาได้พูดไปนั่นเอง I'm starting to understand our connection ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากมายว่าเออความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นความรักที่มันมีในเรื่องของ soul connection สูงนะคะมันเป็นเรื่องของความผูกพันกันมาก่อนอะไรแบบนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าหลังจากที่ได้ห่างเหินหรือเนี่ยเงียบหายจากคุณไปอ่ะเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรนั่นเอง I wonder if you are happy without me อืมเขามีความรู้สึกว่าเขาแปลกใจนะที่เห็นคุณอะมีความสุขโดยไม่มีเขานะคะเขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แล้วก็ว่าเห็นคุณคุณพยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือว่าแบบไม่ต้องพยายามอะคือคุณคุณจะแยกนะคะว่าสิ่งที่คุณแสดงออกถึงแม้ใจเราลึกๆก็รู้สึกเหงารู้สึกว่าเราต้องการเขาแต่ว่าโอเคเราก็ต้อง move on ต่อไปนะคะชีวิตเราก็แบบดำเนินต่อไปก็ทำงานทำเงินอะไรแบบนี้ใช้ชีวิตนะอย่างมีความสุขนะคะของคือของคนที่แบบฉลาดในการใช้ชีวิตอะสำหรับชาวสิงห์นะคะทีนี้เขามองมาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออทำไมดูคุณแฮปปี้โดยที่ไม่มีเขานะคะเขาก็คงจะแอบน้อยใจอยู่เหมือนกันนั่นเอง I know I was a distraction from your pain นะคะเขารู้ว่าเขาอาจจะแบบมีส่วนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเหมือนกันนั่นเอง We will together again แล้วในที่สุดนะคะเขาก็จะเขาก็รู้ดีนะคะว่าเราสองคนก็คงจะได้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะได้เจอเจอหรือว่าแม้แต่ได้คืนดีกันนั่นเองเอาละนี่ก็คือความลับในใจที่อยู่ของในใจเขานะต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้เนี่ยมีเส้นทางยังไงนะคะหรือว่าต้องผ่านอะไรกันมาบ้างในเส้นทางแห่งความรักของชาวสิงห์ Family issue มีเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะที่ผ่านมาที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ Shadow side แล้วก็ bad attitude ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของทัศนคตินะคะที่แบบต่างฝ่ายอาจจะมองกันในแง่ลบก็ได้นะหรือว่ามีอีโก้ต่อกันอะไรแบบนั้นนะคะเออมองอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดีพอหรืออะไรแบบนี้นะคะอืมตรงเนี้ยก็เลยทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์โดยเฉพาะบางทีก็เป็นเรื่องของอะไรล่ะด้านมืดของแต่ละคนนะคะคือว่าแต่ละคนก็อาจจะมีข้อเสียของตัวเองนะคะที่มันก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์นั่นเองเอาละทีนี้เราจะไปดูนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์ของชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะคะลักษณะความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ ใน energy ตรงนี้ก็คือ Eros Wish upon the star นะคะ แล้วก็ Goddess of Water Energy ธาตุน้ำค่อนข้างสูงอยู่นะคะ อืม มันเป็นความรักความโรแมนติกที่มานะคะ พร้อมๆกันเนาะ ความรักครั้งนี้มันไม่ใช่แบบเออเป็นแค่ความรักอย่างเดียว มันมีความเสน่หาโรแมนติกด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเคยร้องขอนะคะ ว่าขอให้ใครคนนั้นนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณอะไรแบบนี้ ถ้าคุณอยากที่จะขอเรื่องความสำเร็จเรื่องความรักช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้อธิษฐานร้องขอหรือว่าใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ในเรื่องของความรักเข้ามานะ อืม Goddess of Water เนี่ยจะหมายถึงในลักษณะที่ว่า มันมีในเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวเข้ามานะคะ ในความรักครั้งนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องทำตัวที่ flexible แล้วก็ยืดหยุ่นกับความรักครั้งนี้นะคะ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันธาตุน้ำเนาะเป็น energy ของความเข้าอกเข้าใจดูแลเอาใจใส่อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ความรักดีขึ้นนั่นเอง เอาล่ะทีนี้นะคะเราลองไปดูว่าคำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับความรักครั้งนี้คืออะไร Angel นะคะ Release your ex ปลดปล่อยอดีตพลังงานลบๆที่ไม่ดีออกไปเนาะ Wedding และ stay optimistic about your love life นะคะ เอาละคุณ ต้องการให้ความรักครั้งนี้พัฒนาขึ้นหรือเปล่านะคะ นี่คือไพ่ของการแต่งงานเนาะหรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ขึ้นนะคะ ก็คือ ปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไป The time has come to clear your energy นะคะ แล้วก็ stay optimistic about your love life ทำยังไงนะคะ Positive thinking and faith will bring you romance คุณจะต้องมองความรักในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือมองคิดบวกนะคะ คิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ในความรักครั้งนี้คุณก็จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เพียงแต่ว่า wedding เนี่ย ถ้ามีใครบางคนที่ติด commitment นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยไพ่บอกว่า release ปล่อยคนคนนั้นไปดีกว่านั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะคำแนะนำต่อไปเราจะไป นะคะดูข้อคิดที่จะให้กับชาวสิงห์ในช่วงนี้กันนะคะ คืออะไรเอ่ย Set good boundaries ควรจะมีการสร้างขอบเขตที่เหมาะสม ซึ่งกันและกันนะคะ Change your focus ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่แบบเราเอ่อ ถ้าหากว่าเรามีความทุกข์เศร้าเสียใจเครียดวิตกกังวลอย่าง energy อันแรกที่ชาวสิงห์ขึ้นมาเนาะตอนแรกอาจจะมีภาวะของความเครียดอยู่เหมือนกันเก้าดาบ ลองเปลี่ยนโฟกัสดูนะคะ เปลี่ยนที่จะ ให้ดึงตัวเองให้ไปอยู่ในโซนที่มันเป็นบวกนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ การ set good boundary ก็เช่นกันนะ การที่เรารักกันแล้วเรามี boundary เส้นกั้นบางๆ ที่จะไม่ได้ล้ำเส้นกันเกินไป ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เอาล่ะนี่ก็คือนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลของชาวสิงห์ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้เนาะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ Oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เนาะ แล้วก็ฝากช่องน้องใหม่สำหรับ Nillaya The Law of Attraction นะคะ ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะให้กฎแรงดึงดูดทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสุขแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ